โอ้ลืมสวัสดีครับพวกบผมทีมแฟมิลี่ครับ ผมมีข้อสงสัยว่า ทำไมทุกคนถึงกลัวคำว่ารัก เออทดลองอะไรไป
เอาเลย
อันนี้เราก็จะมาเจอกับกลุ่มพวกผู้หญิงครับหันกล้องหันกล้องหันกล้อง เออนั่นแหละไป
ยังไป
เอามันเตือนนะ
เทคสองเริ่มได้ ทำดาแรมแรม แม่งไม่เตือน เอ๊ และนี่ก็คือเทคที่ภูมิใจนำเสนอข้อที่สุด
ลาก เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ คนที่ดูหนังโป๊มึงจะมาเสือกทำไม ครับครับขอโทษครับเอาจบคลิปเลยจบคลิปเลยเดี๋ยวกูโดนด่าเพิ่ม
โอเค